จังหวัดร้อยเอ็ด เสริมสร้างความพร้อมและแนวทางป้องกันความปลอดภัยในโรงพยาบาล วันที่ 19 มีนาคม 2568 นายกองตรี ดร.ธนกฤต จิตอารีรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการเตรียมความพร้อมและแนวทางการป้องกันความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในโรงพยาบาล เขตสุขภาพที่ 7 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายแพทย์เอกชัย เพียรศรีวัชรา ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 7 นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เข้าร่วมที่ศูนย์ประชุมสาเกตฮอลล์ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยการอบรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อรับมือกับปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปริมาณผู้ใช้บริการที่มากขึ้น อาจนำไปสู่ข้อพิพาทและข้อร้องเรียน กระทรวงสาธารณสุขจึงส่งเสริมให้มีมาตรการป้องกันและศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกแห่ง อย่างไรก็ตามยังพบปัญหาความรุนแรงที่เกิดจากผู้รับบริการไม่พอใจในการให้บริการ รวมถึงการทำร้ายเจ้าหน้าที่และการทำลายทรัพย์สิน โดยเฉพาะในช่วงนอกเวลาราชการที่มีบุคลากรปฏิบัติงานน้อย จึงต้องมีการเสริมสร้างความพร้อมในการป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำความรุนแรงในโรงพยาบาล และพัฒนาบุคลากรและเจ้าหน้าที่ให้มีความรู้เรื่องมาตรการความปลอดภัย และการป้องกันตัวเบื้องต้นจากการทำร้ายร่างกาย ซึ่งการอบรมนี้คาดว่าจะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น